C O L F B I แค่นั้นแหละ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองกัน วันนี้อยู่กับ Call of Duty Mobile อีกเช่นเคยพร้อมกับเพื่อน ไหนทักทายหน่อยสิเพื่อน ไหนพูดอะไรก็ได้ออกมาเลย
ป่วย
<laughs> ติดเหลืองในคลิปกู
กูบอกแล้ว
ติดเหลืองในคลิปกู
เพื่อนดี ค่ะ
แป๊บหนึ่งขอเลือกด่านก่อน
กดได้
โป้ง
เจอดิคลิปอยู่โอเคโอเค
อ้าว A B C เยี่ยม อย่างนี้สิถึงจะถูก ฮ่าโอเค
เกมเกียร์วินาการ
เตรียมเตรียมการ ลงขี้ขี้ฟักเตียงเตรียมการตี
เลือด
ให้เละเป็นขี้ นี่ เอ๊ะเดี๋ยวกูจะกูจะไปทำไมกูไป กูชอบหนีกูชอบหนีเพื่อน
จุดนี้นะคือตัวของที่ผ่านดู
ทั้งตู้เลยทั้งตู้เลยเอาไปออกไปทั้งตู้
ปีก่อนไม่มีคนเลยไหม
ไปออกไปให้หมดนี่มันตู้บ้านฉัน
จุดนี้จุดนี้แหละมันทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ใช่กูทำเชี่ยอะไรกู ไม่ใช่
มึงทำอะไรงงๆหยุดทำ
โอเคกูกูจะทิ้งละ
จุดเอโดนยึดจุดเอโดนยึด
โอเคเดี๋ยวเราจะไปป้องกันจุด B เราจะป้องกันจุด C จะป้องกันจุด C
ถามว่าไปจุดเอจ้ะ
ส่วนเราจะอยู่จุด C ปั่นเกือบตายเหรอ โอ้โอ้อะ เครื่อง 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 เครื่องกระตุก เครื่องกระตุก เครื่อง เครื่องโคตรกระตุกเลย เครื่องกระตุก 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 ปานเครื่องกระตุก แม่งเชี่ยอะไรเกิดขึ้นวะนั่นอะ แม่งเครื่องอยู่ดีๆก็กระตุกอ้าวพอกลับมาอีกทีอ้าวหาย โอ้ ตายหายไปซะ
ใครเล็งกูวะ
ตายห่าไปซะ โอ้ด้านหลัง โอเค วินแต่เล็กต่อไปเปลี่ยนฟริงแค่ไม่ได้ใช้ปืน
โอ้ยเฮียเล่น กูเล่นนึกว่ากูเล่นดูมอยู่เอาจริงๆกูไม่เคยเล่นดูม แค่มันก็สนุก
ขอหนีไป
ตอนนี้ร้อนมากแล้วเครื่องกูกำลังจะระเบิด
เจ้าเอ เจ้านรก บุ้ม กูเข้ามาตรงเชี่ย
มีดูมา
กำลัง
ไหม
เพื่อนกูเหมือนถามหมด
บอกตามจริง
ยาน
อือฮึ
โอเค โอ้โหเครื่องเครื่องกระตุก เครื่องกระตุกอย่างนี้ไม่ต้องเล่นเกมดีกว่าไหม
แล้ว เครื่อง
อืมเครื่องกูก็เริ่ม อาร์ พี แล้วเออ ยิงไปยิงมาอ้าวกระตุกเฉยกระตุกไปกระตุกมาโอเคกูไม่ยึดบีแล้ว อ๋อ
แล้วแปลว่าหลับให้สบายฉันจะหลับให้สบาย
หลับให้สบายนะเครื่องไม่งั้นกูก็ตายอยู่แล้ว อืมหนีไปเข้าไปไกล
ไม่อะไร
เอ้า ไหนวะมึงอยู่ไหน
ไปเยี่ยม
เออเออเครื่องเครื่องกูมันรวน รวนจนเครื่องเอ๋อแล้ว เนี่ยนะเออ อืม
ตอนนี้รู้สึก
โอเคเราจะเฝ้าบีส่วนปันก็ไปเฝ้าที่อื่น ไปดีกว่า What the แม่งมันอยู่หลังกูนี่ เพื่อนมึง ว้าวปัน ปัน เสียใจด้วยปันไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี กูได้เป็นที่สามเหรอ รู้เลยว่าไม่ได้เป็นที่สามรู้เลยกูกดเก็บให้คน ต้องเป็นที่สามสิดี <laughs> อืมพี่พี่ กูจุกจริง
ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องกูกำลังร้อนแล้วจะระเบิด ไม่นะเครื่องกูจะระเบิดแล้วโอ้ยอ่ะกูจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไหมเนี่ย ตังสี่พันกูกำลังจะหายไป
ใช่
พ่อแม่กูบอกแค่พันเดียว
ส่วนนี้ตังแปดพันกูก็ ตัวนี้ตังแปดพันหายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเก็บตังค์ไว้จังวะ
บางพ่อแม่ซื้อให้แต่
ใช่
แต่กูก็เสียได้อยู่ดีแม่งตั้งเจ็ดพัน
โอ้โหบ้านรวยนะมึง
ตั้งแปดพันกว่า
เออ ผมเนี่ยกูเก็บ กูเคยโดนพ่อแม่ยืมตังค์ไปตั้งแต่ป
แปดพันห้าคิดดู ปัน
ปหนึ่ง
แปดพันห้าคิดดู
คือตอนปสาม
เงินอะแปดพันห้า เชื่อแล้วกูก็ไม่ได้ทำคลิปต่อด้วยนะ ไอ้ห่า เออ อย่างนี้ชอบชอบ ชอบชอบ ดันเดันนั้น ใช่หรอกไม่ปีศาจอะไร ไปแม่งไม่ปีศาจอะไร
มานี่กับปืนโค้งให้เป็นคุยกับเพื่อนแล้วกัน ปิดไมค์ก่อน
อือฮึ เชื่อ
หวังว่า คลิปนี้มึงจะมีคนดูแล้วกัน โอ้น่าเสียดายที่มึงไม่ได้ถ่าย ไม่ใช่ ตายหายแล้วโอเคกันตายหายแล้ว
ไม่
ไอ้เหี้ยกัน
อยู่การดีนะ
ไอ้เหี้ย กรุณาไว้อะไรกัน
กูอยู่เบิร์ดกูอยู่เบิร์ดเนี่ยกู
คือหวังว่าถาม
โอ้เพื่อนจะตายหาแล้ว
ไม่ใช่ มึงไม่ใช่กันนะตายหาย
ไอ้เหี้ย
ตายหายแล้ว
ไอ้เออไอ้เลือดตายตายหาเพราะเพราะกำลังฟันคน เรียกว่าการตายหาที่โคตรเสียสละ อืม เฮ้ยมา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 ข้างมาข้าง จัดการให้เราตัวมาข้างอ่ะ จัดการให้โอเคไม่โดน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  นั่นเพื่อนเอ้ยเอ้ยศัตรูมาข้างอือหือ ยิงไม่โดนอีกรอบหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะคอยคุ้มกันเราเราจะขึ้นไปที่สูงเราจะขึ้นที่สูงเรา เชี่ยอะไร
ไม่ใช้เบสเบส
เร็วเร็วเร็ว
ฉันจะป้องกันตรงนี้
ได้แล้ว ป้า
สิ่งที่อะไร หวังว่าคลิปนี้มันจะมีคนดูแล้วกัน
เอาละกับคุณผู้ชม
ใจถึงได้อยู่
วัด
แย่มาก
ยังไม่ทันอีก เขาเรียกว่าสไนแค่ไม่ได้ใช้งานไงเขาเรียกว่าสไนบอดี้ใช้งานโอ้ย
ที่กูบอกว่า มันดีหมายหมายความว่าให้มึงปากบ้าง ผัดกันเล่น โอ้ยเนี่ย อ๋อกู
โอเคจบ โอเคงั้น
ไอ้เนี่ย ขึ้น
โอ้เพื่อนใช้ Barrett เพื่อนใช้ Barrett เพื่อนใช้ Barrett ว่าทำไมเรายิงแล้วทำไมมีแสง ยิงฆ่าจะศัตรูแต่ทำไมเราไม่ฆ่าได้ มีเพื่อนมาฆ่าให้ไงเป็นคนใช้ Barrett แต่ก็แพ้ไปนะแพ้กันเป็น
กันสิบ
ก็กราบลาคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยงั้น จบคลิปกันเพียงเท่านี้
แปะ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 โชคดีนะไอ้หน้าหมอยทุกคน มึงจบคลิปยังไง